เมื่อคืนนี้ คิมม่อนวโรดม คอปเตอร์ภานุวัฒน์ทำโซเชียลร้อนระอุ หลังฉากหวานทะลุจอใน Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรัก พูดคุยเส้นทางความรักก้าวต่อไปของพระนายมาร์กิจทุกวันพุธ 22:50 น.ช่อง 3 กด 33
มันไม่มีเหตุผลที่คนจะเป็นคู่กัน มันไม่มีเงื่อนไข ความรักไม่ได้ซับซ้อนไม่เลือกว่าจะเป็นใคร เพียงให้ใจเราเข้ากัน ลองคิดดูสักครั้งเวลาที่อยู่ใกล้ใคร เคยไหมใจหวั่นไหว รักไม่ต้องการคำถามที่ใช่มันคืออะไร มันเป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก แค่ปลดปล่อยใจให้มันทำตามความรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร รักอยู่ที่ใจ อย่างที่ตัวฉันนั้นมันมีให้เธอ เพราะใจฉันรู้ตัวเอง ถ้าเป็นเธอนั้นก็ใช่ ไม่ว่าจะร้ายดี ตัวตนเป็นเช่นไร นั่นคือรัก ไม่ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก แค่ปลดปล่อยใจมันทำตามความรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร รักอยู่ที่ใจ อย่างที่ตัวฉันนั้นมันมี ไม่ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก แค่ปลดปล่อยใจมันทำตามความรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร รักอยู่ที่ใจ อย่างที่ตัวฉันนั้นมันมีให้เธอ ก็รักที่เธอนั้นเป็นเธอ
โอ้
โอ้
ย
ขอบคุณมากนะคะคิมมอนแล้วก็คอปเตอร์นะคะเรียกว่าเป็นที่แรกเลยนะคะที่เราได้ฟังเพลงรักไม่มีนิยามแบบเต็มเต็มเลยหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะคะใครที่ได้ชมซีรีส์วาย รัก
วัยรุ่นวุ่นวายรัก
วัยรุ่นวุ่นวายรักเนี่ยนะคะ
Gen Y วัยรุ่นวุ่นวายรักค่ะ
แล้วเราก็ได้เห็นเพลงนี้นิดนึงแต่ว่าขอสารภาพเลยนะคะว่าฟังไม่ทันหูอื้อค่ะเพราะว่า <laughs> ซีนเมื่อคืนนี้มันแบบว่าโซเชียลเนี่ยร้อนจริงๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
คิม่มอน
ะ
ครับ
แล้วก็คอปเตอร์นะคะซึ่งนี่ก็คือรับบทมาร์ครับบทหมอกิจนะคะ
อืม
ครับผม
แล้วเมื่อคืนนี้แบบว่า ทำเอาพี่เนี่ยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นครับพี่แหม่ม
เขิน
เรานั่งกันก่อนดีไหมคะก่อนที่เราจะยืนขนลุกกันค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
ทำไมสายตาที่จ้องกันมันแบบ
โอ้ นี่เมีย
เออ
คอปเตอร์
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่นะ
ตานี่
เมื่อกี้เนี่ยกลัวนะ
กลัวอะไรครับ
ทำไมครับ
ฮะก็กล้องจับซะขนาดนั้นอะ
กลัวว่าจะใกล้ซะจริงๆค่ะ
แต่ก็หักมุมนะคะมีแบบว่า comedy เราเล็กน้อยนะคะ
ครับผมเขาเรียกว่าแบบเซอร์ไพรส์พิเศษเฉพาะแบบโต๊ะข่าวบันเทิงเลย
นี่
โอ้
ค่ะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกของโต๊ะข่าวบันเทิง
ขอบคุณมากเลยครับ
ใช่ครับ
ด้วย
ใช่
ที่ได้ฟังเพลงนี้
ที่นี่ด้วย
ถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็คือแบบว่ามีอยู่นิดเดียวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเราเอาดึงเข้ามาประกอบกับซีนเพื่อให้แบบว่า
ซีนนี้
ใช่เพื่อให้แบบมันแบบดูละมุนขึ้นดูสมุนดูเขาเรียกว่าแบบละมุนนั่นแหละครับผมแล้วก็แบบบวกกับความที่แบบว่าทำให้แบบว่าเนื้อเพลงมีความหมายมากขึ้นด้วยกับ
อ่า
ใช่คือรักที่ไม่ซับซ้อนเลยอยู่ที่เราสองคนเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
<laughs> แล้วเห็นบอกว่าจะปล่อยเมื่อไหร่คะเต็มเต็มเพลงนี้
ปล่อยวันนี้นี่แหละครับ
ค่ะ
วันนี้ครับ 1 ทุ่ม
ผมตอนเวลา 1 ทุ่มครับ
1 ทุ่มปล่อยวันนี้เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่แฮชแท็กมาแล้วนะคะแฮชแท็ก
ค่ะ
ใช่
รักไม่มีนิยามนี่ติด
ถูกต้อง
เทรนด์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มีแต่คนรอไง
ใช่ครับ
อ่าใช่
รอที่จะฟังเพลงนี้กันเต็มๆแต่เมื่อกี้ก็ได้ฟังเต็มๆแล้วล่ะ
นะเราฟังไปเราก็แบบว่ายิ้มไปด้วยนะคะอ่ะทีนี้เห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้นะมีหลายฉากเลยนะคะที่โซเชียลเนี่ยร้อนระอุเลยพี่อยากฟังเบื้องหลัง
ครับ
ร้อนและเลือดสาดด้วยนะคะ
รอเลือดสาด ฉากบู๊แหละ
อย่าคิดไปไกลเลือดจากตรงไหน
อยากฟังเบื้องหลังอยากฟังเบื้องหลังนะเห็นเมื่อกี้เราคุยกันเนี่ย
ครับ
คิมมอนบอกว่าเป็นคนขี้เขินเหรอ
ใช่ครับจริงๆพี่ผมมันจะเป็นคนที่แบบว่าขี้เขินกับการถูก skinship มากอะไรเงี้ยครับผมกับแบบจากเพื่อนๆหรือว่าไม่ว่าจะแบบว่าคนรักหรือแฟนคลับเองก็ตามแต่เขาจะเป็นคนที่แบบว่าแบบ skinship แล้วเขาจะแบบเขินๆเนี่ยตอนนี้ก็เป็นอยู่ก็ยังเขินๆอยู่
แค่พูดถึงเนาะ
จริงเหรอ อ๋อ
ใช่
ใช่มันภาพมันมาในหัวครับก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่เขินเพราะว่า
จริงเหรอ
อะไรนะครับมันเขินเพราะว่าแบบ เราปกติเราไม่ส่งสายตากันแบบนี้เท่าไหร่เวลาทำงานเป็น SB5 ครับแล้วก็
จริงเหรอพี่
จริงเหรอพี่
เออ
<laughs>
เนี่ยแกล้งเขาตลอดอ่ะ
ด้วยความที่
เป็นไง
บิดอะไรบิดอะไร
เอาทำไมไปไม่เป็นล่ะ
ผมเขินแหละผมเขินผมไม่พูดไม่ถูกแต่ว่าผมก็
ไม่แต่ แต่ในซีรีส์เหมือนกับคิมมอนเป็นฝ่ายที่
กากัน
บุกกว่า
โจ
มาก
เขานะ
ใช่แต่ตัวจริงมันจะสลับกันนิดหน่อยครับเขาจะชอบแกล้งผมอะไรเขารู้จุดผมอะรู้จุดเดียวที่ผมแกล้งผมได้ว่าเราผมเนี่ย จุดเดียวที่แกล้งผมได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือต้องเมื่อเวลาเข้าฉาก พระนายใช่ไหม
ครับผมพระนาย <laughs> ต้องเรียกว่า
พระนายเนี่ยนะ
พระนายพระนาย
พระนาย
ก็จะเขินแล้วเราไม่เขิน
คือเราก็รู้สึกว่าจริง ๆ มันก็มีความเขินเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรารู้จักกันมานานแล้วเนาะแล้วเราก็ทำงานเหมือนกับว่าเป็นพี่ที่สนิทกันในวงการมาต้อง
เออ ค่ะ
ใช่
4 ปีแล้วอะไรเงี้ย
เออเออ
อืม
แล้วคราวนี้พอแบบมันต้องมาเล่นแบบจูบ skinship อะไรกันอย่างเงี้ยมันก็มีความเขินแหละแต่ว่าในความเขินนั้นเราก็รู้สึกว่าเราสามารถแปลงมาเป็นแบบตัวละครได้อะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ อื
แล้วคอปเตอร์มีจุดอ่อนไหมคะ
ม
คอปเตอร์มีจุดอ่อน
ต้อง
คิ
ไหมพี่
ถามคิมมอนคอปเตอร์มีจุดอ่อนไหม
มมอนคอปเตอร์มีจุดอ่อนไหม
เออ
คะ
จุดอ่อนคอปเตอร์คือทุเรียนไงครับ
คือไม่ชอบหรือ
คืออะไร
คือชอบหรือชอบ
ชอบ
คอปเตอร์ไม่ชอบทุเรียนนะครับ มัน
มันคนละอย่างกันพี่
อะไร
งั้นเวลาเข้าฉากใกล้ชิดกันเรากินทุเรียนไป
ผมก็สงสาร เขาเหมือนกันครับผมเลยภาคภูมิใจกับซีนนี้มากเลยนะที่ผมทำได้ขนาดนี้เนี่ย
อ่า เออ
มันจะต้องเป็นรางวัลยอดเยี่ยมจูบแห่งปีแน่นอน
นี
นี่
่
ถ้ามีโหวตนี้บอกแฟนๆเลยนะ
เพราะอะไร
บอกแฟนๆเลยถ้ามีโหวตต้องโหวตนะ
เดี๋ยวเพราะอะไรคิดว่ามันจะเป็นซีนที่ยอดเยี่ยมมากของเรา
เพราะว่าผมทำได้ ผมรู้สึกว่า
คือคืนก่อนหน้านอนไม่หลับว่างั้น
โอ้ยถ้าเกิดว่ามันเขาปล่อยเดี๋ยวน่าจะมีการปล่อยภาพเบื้องหลังมาว่าแบบ อาการหลังจากเสร็จจากนี้ผมเป็นยังไงอะ
เออ
น้ำตาผมร่วงเลยอะคือแบบผมแบบอินแล้วมัน เป็นครั้งแรกของผมด้วยนอกจากครั้งแรกที่คุณเห็นในซีรีส์ครับเป็นครั้งแรกที่เราจูบกันด้วย
อ๋อ
ใช่ครับใช่
ในการถ่ายทำ
อ๋อ ในการถ่ายทำ
ครับ
อืมอ่ะแล้วยังมีจุดที่สองสามไหม
จูบแรก ก็มาเรื่อยๆเลยครับผม
มาเรื่อยๆแล้วหลังจากว่าครั้งแรกผ่านไป
มาเรื่อยๆเลย ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครั้งต่อไปไม่เขินแล้ว
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าผมชอบการจูบในซีรีส์นี้อย่างตรงที่ว่าเขาใน meaning ของตัวละครเองกับบทละครเองเขาจะค่อนข้างเพิ่มความหมายให้กับการจูบแต่ละครั้งขึ้นไปเรื่อยๆอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยครับผมมัน
อ๋อ
คือไม่ใช่เอะอะแล้วก็ปากประกบกันแต่คือมี
ไม่
ใช่ครับ
เลยครับไม่เลยครับ
ที่มาที่ไปใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนั้น
ใช่ครับ
แล้วแต่ละการจูบเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับคือ
อ๋อ
ใช่
ไม่ใช่ว่าแบบรักแล้วก็จูบกันอย่างเงี้ยครับแต่ละอย่างจะมีเหตุการณ์ของมันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่นำส่งไปสู่การจูบ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าเป็นเรื่องของความรักใช่ไหม
เรื่องของความรักเลยครับ
คือความรักที่ไม่มีนิยามอ่ะเหมือนกับที่เราร้องเพลงไปอ่ะ
อืม
ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าความหมายของเพลงเนี่ยมันค่อนข้างจะบอกครอบคลุม
ใช่ครับ
อ่า
ในเนื้อหาของซีรีส์ประมาณหนึ่งอยู่แล้วครับผมแล้วมันก็น่าจะส่งผลถึงตัวละครของเราด้วยว่าเพราะอะไรเราถึงใช้คำว่ารักไม่มีนิยาม
อืม
อืม
อ่า
กับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเพราะจริงๆเรื่องราวของความรักเนี่ยมันไม่มีเรื่องของเพศอยู่แล้วใช่ไห่มเพราะคน
ครับ ใช
ใช่
เรารักกันเนี่ยนะคะเราก็ปรารถนาที่จะ
ใช่ครับ ใช่
นำสิ่งดีๆมาให้กันและกันนะคะ
ถูกต้องครับ
อ่า
นี่คือ
ดมข้อมือทำไมเหรอครับ
อะไรคะ ที่ฉากอะไรคะ
นี่เราจะได้เห็นกันเมื่อไหร่คะ
<laughs> สงสัยมีอะไรติดข้อมือแหละ
อันนี้ไม่ได้เห็นเมื่อคืนเนาะ อันนี้จะเห็น
อันนี้ไม่มีครับอันนี้เป็นของ EP ต่อไป
อ่า
อ่า
จะมีอีก หนึ่ง moment น่ารักมากๆ EP หน้าก็สุดเหมือนกันครับ
อ่
ใช่
อ๋อ
า
ต้องมาลุ้นกันว่าจะทำอะไร
ใช่ครับ
<laughs> มีให้ลุ้นทุกอี
จับข้อมือกันทำอะไร
ใช่ครับ
ให้ดูแค่ภาพนิ่งพอ
ห้ามหรือว่าอะไรยังไง
เออ
อาจจะแบบเอ้ยอะไรติดข้อมือหรือเปล่าพี่อะไรอย่างงี้เออ
ไหนไหนทำยังไงทำประมาณไหนอะคะ
ยังไงยังไงนะพี่
เอาก่อนเลยเหรอ
ยังไงนะพี่
ยังไง
ก็ไม่รู้สิไม่รู้
เออ
เนี่ยเหมือนแกล้งเนาะ
โอ้
รู้ว่าเขาเขินก็จะ
ใช่
ไม่
ไปแกล้งเขา
ผมพูดไม่เก่งเพราะว่าเมื่อคืนผมปากแตกไง
โอ้ที่อย่างเงี้ยแพรว
เอ้ ย ค่ะ
กลัวเลือดสาด
ค่ะ เห็นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นนิยายเหรอคะเราทำ
ใช่ครับ
ไม่ได้พล็อตเรื่องขึ้นไปเอง
คือจริงๆ แล้วเราเขียนกันเป็นนิยายมาก่อนครับผมในผ่านทางธันวลัยกับจอยลดาครับผมซึ่งยอดวิวคนอ่านนะครับผมเขาบอกว่าต้อง200ล้านกว่า
อืมอืมอืม
200 ล้านจอยครับ
จอยครับ
โอ
ผมได้ครับ
ล้านวิว
้
แล้วก็จริงๆมันเป็นนิยายที่เขียนมาเพื่อซีรีส์เรานี่แหละครับ
อ๋
ใช่ครับ
ซีรีส์นิยายก็คือ
อ
Gen Y The Series ที่เขียนมาก่อนแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ซึมซับกับตัวนิยายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋
ใช่ครับ
ทำมาในรูปแบบของซีรีส์ให้เห็นภาพมาก
อ
ให้เห็น
ใช่
ขึ้นเนาะ
ภาพมากขึ้นครับ
ค่ะแล้วเรื่องนี้
กระจ่างเลยล่ะครับ
แล้วเรื่องนี้ก็ดูเป็นเรื่องความรักจริงๆไม่ซับซ้อนเลยนะคะและโปรไฟล์แต่ละคนดีๆเรียนหมอเรียนแพทย์
ง่ายดูง่าย
รวยค่ะ
วิศวะอะไรอย่างนี้
ด้วยขับรถหรูทุกคนเลย
โอ้ขับรถหรูมีตังไปกินคาเฟ่ coffee shop อะไรอย่างนี้นะ
ไม่ใช่
เรียนกันตอนไหนอะคะถามหน่อย
ฮะ
เนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกันเรียนกันตอนไหน
ก็ ตอนเรียนก็ไม่เล่าไงครับเพราะเวลาเรามีน้อย
อ๋อ
อ๋อ
เราก็เล่าแต่
เรื่องน่าสนใจคือเรื่องเรียน
เดี๋ยว ตอนเรียนเราไม่เล่าเพราะต้องตั้งใจเรียน
ใช่
ใช่เราตั้งใจเรียนนี่เขาเป็นเรียนหมอเป็น
ถูกต้อง
perfectionist เลยอะไรอย่างเงี้ย
นะคะก็ติดตามกันต่อนะคะสำหรับ EP 4 นะคะมี
ครับ
ครับผม
อะไรให้เราเนี่ยได้ฟินได้ดูกันนะคะ
ครับผม
กี่ทุ่มนะคะ
เอ่อ
วัน
4:50 น.ครับผม
ค่ะ
วันพุธ
ทุกวันพุธนะคะ
ทุกวันพุธนะครับผมก็สามารถติดตามได้
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
เช่นกัน
นะคะขอบคุณสำหรับ
ับ
คอปเตอร์ครับ
เพลงเพราะๆด้วยค่ะ Gen Y The Series นะครับ
ขอบคุณ เช่นกันครับ